เป็นที่น่ายินดีค่ะ ที่องค์การเภสัชกรรม มีเภสัชกรที่สอบผ่าน CPIP หรือประกาศนียบัตรที่แสดงความเป็นมืออาชีพทางเภสัชอุตสาหกรรม โดยถือเป็นคนไทยคนแรกที่สอบได้ ซึ่งถือเป็นคนที่ 4 ของเอเชีย และเป็น1ใน 70 คนของโลกที่สอบผ่านหลักสูตรนี้ค่ะ โดยเมื่อวันที่ 18 กรกฎาคมที่ผ่านมา ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ เภสัชกรหญิง ดร.มุกดาวัน ประกอบไวยทยากิจ ผู้จัดการงานด้านประกันคุณภาพ โรงงานผลิตยารังสิต1ได้เข้ารับของที่ระลึกในการแสดงความยินดี จากเภสัชกรหญิงโสรดาหวังเมธีกุล ประธาน ISPE Thailand ในโอกาสที่เป็นคนไทยคนแรกที่ได้รับประกาศนียบัตร CPIP หรือ Certified Pharmaceutical Industry Professional ซึ่งแสดงถึงความเป็นมืออาชีพทางเภสัชอุตสาหกรรม ครอบคลุมทั้งด้านยาและชีววัตถุ โดยโปรแกรมดังกล่าวจัดตั้งขึ้นโดยสถาบัน ISPE ซึ่งเป็นองค์กรระหว่างประเทศ ในการส่งเสริมความรู้ด้านเภสัชวิศวกรรม โปรแกรมดังกล่าวถูกใช้เป็นมาตรฐานระดับนานาชาติ ในการวัดความรู้ความสามารถชั้นมืออาชีพ ตลอดจนให้การรับรองส่งเสริม และสนับสนุนให้บุคลากรพัฒนาความรู้ความสามารถด้านอุตสาหกรรม ครอบคลุมความรู้ใน 7 ด้านคือ 1. การพัฒนาผลิตภัณฑ์ 2. ระบบสนับสนุนการผลิตและเครื่องมือ 3. ระบบสารสนเทศ 4. การจัดการสายโซ่อุปทาน 5. ระบบการผลิต 6. การปฏิบัติตามกฎหมายและกฎระเบียบต่างๆ และ 7. ระบบคุณภาพ
CPIP นี่เป็นโปรแกรมที่เขาสนับสนุนแล้วก็ให้รางวัล ให้ประกาศนียบัตรกับคนที่มีความรู้ใน 7 ด้าน แล้วก็พยายามจะผลักดัน เพราะว่าเราอยากจะได้คนที่มีความรู้ทางด้านนี้ แล้วก็ซึ่งจะมาช่วยกันพัฒนานะคะของเราต่อไป ดร.มุกดาวันนี่ ได้รางวัลนี้เป็นโอกาสที่ดีมาก ซึ่งนำความภาคภูมิใจมาให้กับประเทศ แล้วก็ ชื่อก็จะไปปรากฏอยู่ในเว็บไซต์ของ ISPE คนก็จะเห็นหมดนะคะว่ามี Thailand ได้เป็นCPIP นะคะคนแรกของประเทศไทยนะคะแล้วก็สำคัญก็คือจะต้องนำไปสู่การปฏิบัติยังไง อันนี้คือสำคัญนะคะแล้วถ้าดร.มุกดาวันสามารถไปถ่ายทอดในองค์กร หรือว่าซึ่งเราก็ในถ่ายทอดให้กับ ในประเทศไทยนะเจ้าหน้าที่หรืออะไรที่อยู่ในทำงานในอุตสาหกรรมยา หรือแม้แต่นักศึกษาเองนะก็จะได้รับความรู้ทางด้านนี้ไป ซึ่งไปช่วยอันนี้สุดท้ายก็คือพัฒนาประเทศชาติต่อไป เราก็ถึงอยากสนับสนุนนะคะ
นับเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจค่ะ ที่ชื่อของเภสัชกรหญิงดร.มุกดาวันประกอบไวยทยกิจ และองค์การเภสัชกรรม จะปรากฏอยู่ในเว็บไซต์ของ ISPE ซึ่งจะแสดงให้เห็นว่า องค์การเภสัชกรรม มีบุคลากรคุณภาพที่ไม่ด้อยกว่าผู้ผลิตยาชั้นนำทั่วโลกเช่นกันค่ะ